สวัสดีจ้า พี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาดู ฟาร์มพระเทพจ้า นี่น้องลูกลัง น่ารักไหมเอ่ย ฟาร์มพระเทพหรือนี่จ้า มาเที่ยว มี พี่ๆเขามาเที่ยวกันจ้ะรถต่อกันโอ้โหมากมายเลยจ้ะนู่น
ติดรถเราเปล่า
เพียบเลย
มันติดรถเราไหมอ่ะ
โอ้โห มากมาย
มันติดรถเราไหมอ่ะ
นี่จ้ะ จ้าคนคึกคืนเลย ตอนนี้คนคึกคืนเลย ไปเลย โอ้โหเนี่ยเดี๋ยวไม่เงียบอีกต่อไป เยอะมากเลยเนี่ยเป็น10 คันเลยเนี่ย จ้า ไปลูกไป ไปเที่ยวกัน ทานตะวันใกล้จะบานแล้ว นี่จ้าสวนหย่อมทางหน้าจ้าน่ารักน่ารักเลยจ้า นู่นจ้ะ พี่ไอไปแล้วพี่ไอไป วันนี้พี่โฟนไม่มาจ้าพี่โฟนป่วยเลยให้อยู่บ้านเดี๋ยววันที่เขาเปิดเป็นทางการเดี๋ยวจะให้มาอีกรอบนึงจ้า นู่น สวยมาก ขออภัยด้วยนะจ้าที่เสียงดังเป็นรบกวนไปนิดนึงจ้า บรรยากาศดีมาก นี่จ้า รักดินรักน้ำรักป่ารักเขาชะงุ้มเอสเขาชะงุ้มจ้านี่จ้ะ เดี๋ยววันเสาร์อาทิตย์จะพาพี่โฟนมาใหม่พาพี่โฟนไม่หายแล้ว นี่จ้ะ สวยมากโอ้ มาก ร่มรื่นมากเลยจ้า เดี๋ยวป้าจะพาไปดู ทานตะวันนะ วันนี้เอาไอ้ก็ไม่สบายจ้ะเลยพาไปหาหมอก็เลยแวะมาจ้า สวยมากเลย แม่เอ้ย ต้นดอกกระดาษหรือ ต้นเฟื่องฟ้าจ้ะ อะไรลูก <laughs>
เล่นสไลเดอร์กี่วิ
นี่ เหรอสไลเดอร์ไม่ได้เผื่อมีขี้หมา
ยังวิ่ง ลงมา
<laughs> เผื่อมีขี้หมานะ
โอ้ย เอา
นี่จ้ะ เห็นไหมเอ่ย
ดอกไม้ยังไม่บานเลย
ทานตะวันยังไม่บานเลยจ้า นี่ดอกเฟื่องฟ้าหรือที่บ้านเรียกดอกกระดาษจ้านี่ สวยงามเลย เสียดายนะจ๊ะ อุ้ยทางนู้น ต้น ต้นทานตะวันยังไม่บานเลยจ้า แต่เดี๋ยวอีกนิดนึงก็จะบานแล้วจ้ะ โอ้โห มาเที่ยวเยอะมากเลย คนมาเที่ยวเยอะมากเลยจ้ะ
ร้านเขายังไม่ได้เอามาตั้งเลย
นู่น ใช่จ้ะ บูธพวกร้านต่างๆยังไม่มา เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาเปิดจ้ะ
มันเพราะว่า เรามาเร็วเกิน ใช่ไหม
ไปลูกไปรีบไปถ่าย เดี๋ยวพี่ๆเขามาแล้วเราเหมือนจะ
ถ่ายไม่ได้
ใช่ เดี๋ยวถ่ายไม่ได้ นี่จ้า เป็นซุ้ม ยังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ มาปีที่แล้วเรามาเนี่ยจะใหญ่มากเลยนี่ ฟักหรือแฟงไม่รู้ <laughs> นี่จ้า นี่ ฟักทองก็มีนะจ๊ะ นี่ พี่ไอซ์เดินชมให้พี่ๆลูก ไหนดูดิ โปรโมทบ้านเราจ้ะ
ฟักทอง
ฟักทอง
ยังไม่สีส้ม
อ๋อ ยังไม่แก่จ้ะ
มัน
นู้นไปดูนี่กัน
ยังกินไม่ได้
นี่จ้า ผักสลัด นี่ สวยไหมเอ่ย นี่
ผักบุ้งก็มี
ใช่ นี่ผักสลัด
เราจะเดินเข้า
นี่เขาทำเอาไม้ไผ่ เป็นทำเป็นกรอบอ่ะ นี่ แล้วก็ปลูกผัก นี่ผักกาดกำลังจะใหญ่แล้วนู่นจ้ะ เห็นไหมเอ่ย ผักสวนครัว มีหลายอย่างเลยจ้า อุ้ย นี่จ้ะ อันนี้เอามาให้ดูคร่าวๆนะจ้า เพราะว่า ป้าแวะ มะกรูด นี่ มะกรูด มะกรูด นี่จ้ะ มะกรูดกำลังดกเลยจ้ะ โอ้ ดกมากเลยจ้ะ ไปพี่ไอ้มาทางนี้นะลูก โอ้หอม หอมหรือต้นกระเทียมไม่รู้นี่
มันเป็นยังไง
ต้นอะไรลูก ต้นกระเทียมหรือต้นหอมไม่รู้ บานไม่รู้เลย ไปจ้า คนมาเยอะแล้วจ้ะ คนเพียบเลยนู่น แต่ของยังไม่มีขายนะจ๊ะ พี่ๆน้องๆที่จะมา เรียกเลยนะ ฟาร์มพระเทพเหรอ
ตอนนี้มีรถด้วย
ยังไม่มีนะ ยังไม่มีของขายนะ ซื้อทางนอกมากินได้เลยจ้ะ เพราะทางในไม่มีนะ
เพราะว่าเรามาเร็วเกิน
ใช่ เขายังไม่เปิดจ้า
อันนี้มีรถด้วย
แต่ว่าถ้าพี่น้องจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะจ๊ะ
อันนี้
เขาเปิดตลอดจ้ะ
มีรถด้วย
แต่ยังไม่มีของขาย
มีรถพาวนด้วย
น่าจะเปิดวันที่5นะจ๊ะ นี่ อันนี้เป็นซุ้ม ต้นกาละเวกหรือเขาเรียกอีกอย่างว่า กระดังงาจ้า ร่มรื่นมากเลยจ้ะ ดูดิ ร่มรื่นมากเลย
มีต้นกาละเวกด้วย
ไป จ้า นี่ ไปจ้า เดี๋ยวจะหาให้ดูทานตะวัน
อันนี้ มีป้ายเขียนว่าต้นกาละเวกด้วย
จ้า นี่จ้า เริ่มบานก็มีแล้วจ้า สวยงามมากเลยจ้า มาไอ้มา <laughs> อ่ะหนึ่งสองแชะ มาเร็วอ่ะหนึ่งสองแชะ อ่ะหนึ่งสองแชะ หนึ่งสองแชะ นี่จ้า นี่ มาโปรโมทก่อนจ้า มาก่อนจ้ะ วันเปิดจริงอ่ะ ไม่แน่ใจนะจ๊ะ ว่าวันไหน เมื่อกี้ไม่ได้ไปดู นี่ มุมสูงจ้า เห็นไหมเอ่ย นี่จ้ะ นี่จ้า เอาให้ดูนะ มุมสูง ตอนนี้คน นู่นคนจะอยู่ตรงนู้นจ้ะ ตอนนี้ยังไม่มาก็จะรีบๆถ่ายก่อนจ้า ให้พี่น้องดูใน ที่ไม่ติดคนเยอะจ้ะ ไม่ชอบติดคนเยอะเดี๋ยวเกรงใจพี่ๆเขาหรอก นี่จ้า เห็นไหมเอ่ย ใกล้จะสวยแล้ว มีดอกมั่งไม่มีดอกมั่งนู่นจ้ะ สวยเลย นี่จ้า อีกสักประมาณสักครึ่งเดือนได้ไหม หรือว่าดอกแก่ก็จะแก่เกิน อีกสักประมาณสักไม่ถึง2อาทิตย์มั้งจ๊ะ ถ้าจะมาช่วงนี้ก็ ถ้ามาช่วงนี้ยังไม่บานเยอะจ้ะ ก็เลยยังมองไม่สวยจ้ะ จริงๆแล้วถ้าบานเยอะๆนะจ๊ะ เต็มทุ่งจะเหลืองเต็มทุ่งเลยจ้ะ นี่ นี่นะ อุ้ย เดี๋ยวขอลงนิดนึง อึ๊บ อึ๊บ ตาเอ๋
เริ่มหิวแล้ว
เริ่มหิวแล้วไม่มีของขายเลยยังไม่เปิด
แต่ร้านยัง
ของยังไม่ขายเลย ลมแรงไปนิดนึงจ้าได้ยินไหมเอ่ย
ท้องร้องแล้ว
ท้องพี่ไอร้องแล้ว อันนี้มาแต่เช้าจ้ะ มาแต่เช้าผู้คนก็เลยยังไม่มา แต่เดี๋ยวแป๊บเดียวจ้ะ พี่ๆเขาต่อแถวไป ขึ้นรถรางกันจ้า เราไม่ได้ต่อจ้ะเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นรถรางพาพี่ๆไปเที่ยวนะ เพราะว่า พี่ๆเขาบุ๊กรถรางมาแล้วจ้ะเดี๋ยวจะให้ดูรถรางนะ นี่จ้ะ นี่จ้าเห็นไหมเอ่ย นี่ พี่ๆเขาต่อรถรางไปแล้วจ้ะนี่เราก็เลยไม่สามารถขึ้นได้จ้ะตอนนี้ เพราะเขามากันเป็นร้อยคนเลยจ้ะ รถรางก็จะไม่พอเขาต้องรอกันจ้ะ นี่เรามาเที่ยวดูนี่ดีกว่าม่านบาหลี นี่จ้ะเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวตรงนู้นนะจ๊ะ ตรงนู้นที่มุมถ่ายรูปก็สวยอยู่จ้า ถ้าเปิดจริงนะ อึบอึบ ถ้าเปิดจริงนะจะสวยมากเลยจ้ะ ถ้าวันที่ว่าดอก ทานตะวันบานแล้วอะจ้ะ อันนี้มันบานน้อยก็เลยมองไม่ค่อยสวยจ้า มีที่ถ่ายเซลฟี่ด้วยนะเขายังไม่ได้ปรับปรุงจ้าเพราะยังไม่ได้เปิด ให้ผู้คนมาชมกันสักเท่าไหร่จ้ะ ก็เลยเขายังไม่ได้ปรับปรุงจ้า <laughs> ดูน้องไอ วันนี้หนาวมากเลยจ้า กี่องศาเนาะ อะไรลูกอ่านดิลูก ต้น
พวงโดเมน
โกเมนตรงนี้จ้ะ พวงโกเมนแต่ยังไม่ออกลูกเอ้ยมันยังไม่ออกไอ้นี่ นี่จ้ะ ยังไม่ออกช่อนะ เป็นซุ้มๆเยอะแยะเลยเมื่อก่อนป้าก็จะมาขายของตรงนี้จ้ะซุ้ม ป้าเอาของอะไรนะ นู่นจ้ะ ป้าจะเอา แม่ของป้าขายแม่ป้าขายขนมตาลจ้า นี่ก็เอาไอ้ตัวเล็กนี่ไปขายด้วย <laughs> เมื่อก่อนนี่จ้ะมันเป็นซุ้ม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 ร้านค้านะจ๊ะ แต่ตอนนี้ยังไม่เขายังไม่เปิดให้เขาให้จองแล้วจ้ะแต่ว่ายังไม่ได้ขายของจ้ะน่าจะปีใหม่เนี่ยจ้ะขายของกัน นี่แต่ปีนี้ป้าไม่มาขายนะเพราะว่า ป้าได้อยู่ท้ายสุดเลยจ้ะ เมื่อปีที่แล้วนู้นปีนู้น ป้าจะอยู่ท้ายสุดเลย ป้าขายไม่ดีเลยจ้ะ ลงของหลายพันแต่ว่า ได้กำไรนิดเดียวไม่คุ้มกับค่าที่แพงมาก ไปจ้ะ ไปดู ไปซอยนี้กันดีกว่าจ้า นี่ พี่ไอ้มาค่ะ นี่จ้า นี่ กำลังสวยนะ แต่ก็ กำลังบานก็มีจ้า นี่นะ เดี๋ยวขึ้นมุมสูงให้ดูนะจ้า ตรงนี้จะสวยมากเลยจ้า
เราขึ้นไปแล้วอ่ะ
ไม่ตรงนู้นตกลูก ตรงนี้ยังไม่ได้ขึ้นลูก นี่จ้า ดูใกล้ๆตรงเนี้ย คือตรงนี้ เมื่อกี้นี้ขึ้นตรงนู้นจ้ะ ตรงนู้น ช่วงนู้นยังไม่บานจ้ะ นี่ขึ้นช่วงนี้จ้า ช่วงนี้จะเห็นใน ไม่แน่ใจว่าตรงนี้เขาปลูกก่อนตรงนู้นหรือเปล่าจ้ะ เพราะว่าตรงนี้ออกบานเยอะหน่อยนึงจ้า เห็นไหมเอ่ย เหลืองเลยจ้ะ แต่ก็ยังไม่เยอะ นี่นะ อุ้ย ดูพี่ๆ ดูพี่ๆนะ เด็กนักเรียน กลิ้ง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 ลงมา พี่น้องเห็นไหมเอ่ย <laughs> น่ารักจริงๆเลยจ้า พานัก โรงเรียนไหนไม่รู้จ้า พาเด็กๆมาทัศนศึกษาจ้า นี่ เห็นไหมเอ่ย
ลาลา
ได้ เดี๋ยวขอลงก่อนนะ นี่จ้ะ สวยมากเลยจ้า
มันไม่มี รถมันสั่น
นี่จ้า มีสวนเพาะชำด้วยจ้า สวนเพาะชำ นี่ นี่จ้า เดี๋ยวจะให้ดูนะ โดเรมี ข้างบนเป็นที่
เส้นทาง
นั่นจ้ะ เส้นทาง ษาธรรมชาติจ้านี่ เป็นที่พับพาจ้า
ยินดีต้อนร
ที่พระบาทพระเจ้าอยู่หัวขึ้นมาอัยู่ตรงบนนี้จ้านี่นะ
บ ยินดีต้อนรับ
นี่
มันมีห้องอะไรด้วย
อันนั้นเป็นสวนเพาะชำจ้ะเพาะชำกิ่งต้นไอต้นพันไม้ต่างๆจ้า ไปเดี๋ยวไปดูใหม่ไปดู ที่อื่นกันจ้า นี่ลมเย็นมากเลย ปีนี้เขาทำใหม่จ้านี่อ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้มจ้า นี่ อันซีนอยู่ตรงนี้เลยจ้า นี่
น้ำโคตรเยอะเลย
น้ำเยอะมากเลยจ้ะ อากาศเย็นเย็นเย็นสบายมากเลยจ้า
น้ำเอาไว้อาบน้ำหรือเปล่า
นี่จ้ะ สวยงามมากเลย เห็นไหมเอ่ย น้ำเต็มเลยจ้ะปีนี้
อ่างเก็บน้ำเขาชะงุ้ม
นี่นะ เห็นไหมเอ่ย
เยอะมากเลย มีเขาองค์ใหญ่ด้วย
ใช่เขาเขียวจ้ะ อันนี้เขาเรียกว่าเขาเขียว
เขาชะงุ้มจะเป็นอีกอันหนึ่ง
นี่นะ นี่จ้ะ เดี๋ยววันดอกไม้ ทานตะวันบานเต็มที่แล้วป้าจะพามาใหม่อีกรอบนึงจ้า
เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูตอนสวยจ้า
นี่จ้ะ อ่างเก็บ น้ำเขาชะงุ้มจ้า นี่จ้ะ แหล่ง นี่จ้ะ นี่ศาลาจ้ะ เสียดายพี่โฟนไม่มาด้วยเนาะ นี่ สวยมากเลยจ้ะ ต้นมงต้นไม้
พระบาทสมเด็จ
นี่จ้า
พระเจ้าอยู่หัว
นี่จ้า ถ้าจะให้เล่าเรื่องก็คงจะเล่าวันนี้คงไม่หมดจ้า นี่นะ นี่ พระเจ้าอยู่หัวปลูกหญ้าแพรกด้วยนะจ๊ะ นี่ท่านปลูกได้ดู ท่านปลูกด้วยจ้ะนี่ ถ้าพูดผิดถูกต้องขออภัยด้วยนะจ๊ะ ถ้าพูดผิดจ้า นี่จ้า นี่ ต้นประดู่ต้นนี้เขาเรียกว่าต้นประดู่ไหมนะ เดี๋ยวนะ นี่จ้ะต้นนี้ที่ท่านปลูกไว้นะ พระเจ้าอยู่หัวทรงปลูกไว้นะจ๊ะ นี่จ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะ ต้นใหญ่ขนาดนี้แล้วจ้า นี่ เห็นไหมเอ่ย ตึกหลายชั้นแล้วนะ ท่านปลูกไว้นี่จ้ะ เดี๋ยวจะใกล้ๆนะ นี่จ้า ถ้าอยากรู้ประวัติอะไรคร่าวๆก็แวะเข้ามาได้นะจ๊ะเพราะว่าป้า
นี่อันนี้คือเส้นทาง
อธิบาย ทั้งหมดไม่ถูกนะจ้านี่
อันนี้คือเส้นทาง
จ้านี่จ้ะ
อันนี้เส้นทางกับ
จ้าให้จ้านี่จ้า เห็นไหมเอ่ยจากที่เป็นแบบนี้นะนี่
กลายเป็นแบบนี้
เห็นไหมนี่เห็นไหมนี่กลายเป็นแบบนี้
แล้วก็มาเป็นแบบนี้
มีเพาะเลี้ยงสัตว์อะไรหลายๆอย่างจ้า ไปจ้าไปกันเลยไปกันใหม่
ไปกันจอย่
นู นอ่างเก็บน้ำสวย
เดี๋ยวพาไปเส้นทางอื่น
ๆนี่จ้า นี่นะต้นประดู่ป่านะจ้านี่ต้นประดู่ต้นนี้จ้าต้นใหญ่แล้วนะนี่ เข้ามาดูใกล้ๆกันจ้านี่ เขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะต้นประดู่ อุ้ย นี่จ้ะ นี่จ้ะฝักของต้นประดู่นะ อันนี้จ้ะ นี่ นี่จ้ะ ของเขาจะเป็นลักษณะนี้นะจ้านี่ นี่จ้ะ ต้นประดู่นะ ต้นใหญ่มากเลยจ้านี่ นี่